กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะซื้อครัวไปเยียะก๋วยเตี๋ยวครับผม <laughs> มันจะได้กินหลายดีครับ หลายท่านถามว่าถ้าจะมาอำเภอเวียงเชียงรุ่งเนี่ย มาเส้นใดได้พ่องครับผม มาเส้นเวียงชัยก็ได้ครับ มาเส้นแม่จันก็ได้ มาเส้นเจียงแสนเจียงของได้หมดเลยครับผม มาง่ายครับผม นี่ก็คือตัวอำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับ
เอาละครับ น้ำเดือดบ่ลดบ่ลดละ อ่ะ เดี๋ยวเขาจะจิ้มพอ อ๋อเขาเอาเอาเอาปวกมันออกก่อนนะครับ ซ่อนเอาปวกออกก่อนก๋วยเตี๋ยววันนี้ เอาละครับ น้ำต้มหมูเขาก็ใส่หอมอย่างน้อยปะดาอันนี้เขาเน้นนี่ครับ เน้นจีนครับพอละอ้าวใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวอีกอะเออ แปลกเนาะซีอิ๊วขาวขึ้นเป็นสีดำเอาใส่ซีอิ๊วขาวลงไป อ่าในผงปรุงรสครับผม ใส่นักล้ำนักใส่น้อยล้ำน้อยบ่ใส่ก็เออบ่ใส่ก็บ่ต้องยากเลยครับ <laughs> เอาละเริ่มเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วครับผมก๋วยตุ๋ยก๋วยตุ๋ยอ่าลองตัดกูดหัวจีนแล้วเอ้าจีนล้วนๆดูเอออ้าวต่อไปจะใส่ลูกจีนแล้วครับผม พอละอันนี้เป็นลูกจีนแต้นะครับอะไรลูกจีนแต้นะครับอีหล่ะ <laughs> เอาเรียบร้อยครับผมใส่ลูกจีนเดี๋ยวรอลูกจีนสุกก็จะเริ่มปุ๊ดได้แล้วครับ
ผมก็จะเจียวหอมไว้ก่อนนะครับผม เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวครับ อ่า เจียวไปก่อนนะครับผม เฮาเจียวเฮาทอดหอมเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันที่มันเหลือสักน้อยนะครับ เอาใส่หม้อลงไปเพิ่มความหอมครับผม ป๋าทอห่อลูกจีนเหรอ ยังปอดนี่ร้อยฟูฝุ่น <laughs> แล้วก็เรียบร้อยครับ มาครับ กินข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงด้วยกันครับผม ก๋วยเตี๋ยวครับ วันนี้กินกับเส้นหมี่เหลืองครับ หมี่เหลือง <laughs> เป็นลาบเป็นซ่าของดิบของแดงก็ย่างก็เนาะ วันนี้กินของสุกครับ <laughs> วันนี้จะเบิ่นสักสองถ้วยเลยครับผม พอละเน้นลูกจีนอย่าน้อยเอ้ยมาครับผม กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเน้อครับผม ขอบคุณครับ